พวกเธอจ๋าตำเส้นเล็กหมูยอน้ำปลาร้าจ้าฉ่ำๆยั่วๆกันไปเลยจ้า เส้นเหนียวนุ่มนะคะ ไส้กรอกหนังกรอบอื้อหือหมูยอแน่นๆจุกๆเธอดูความเคลือบเส้นของน้ำปลาร้าของฉันจ้า เคลือบทุกเส้นเลยจ้าถ้าชอบกดหัวใจกดเม้นกด save ไปเลยนะ ฉันน่ะจะบั้งไส้กรอกอย่างเงี้ยเพราะหนังมันจะกรอบซอสมันจะซึมดี ลวกเส้นแล้วก็ลวกหมูยอลงไปเลย เราเอาเส้นน่ะมาแช่ในน้ำเปล่าไว้เลย มันจะได้ตำง่ายอ่ะพริกแห้งกับพริกจินดานะคะตำพอแหลกเราใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ พอน้ำมะเขือเทศมันออกเนี่ยมันจะได้นัวหน่อย เสร็จแล้วนะคะเธอเราปรุงรสจ้ะฉันใส่น้ำตาลปี๊บไปสักช้อนครึ่งค่ะปลาร้าสองทัพพีนะคะส้มมะขามสองทัพพีค่ะปรุงน้ำซอสให้มันรสจัดนิดนึงใส่มะนาวไปสักลูกหนึ่งรสเข้มนิดนึงเลยเยอะหน่อยเพราะว่าอะไรเส้นน่ะมาดูดน้ำเธอ เสร็จแล้วนะเธอนะเสร็จแล้วเราใส่ฟุ้งฟิ้งลงไปเลยค่ะ นิดหน่อยเส้นเนี่ยดูที่ไม่เป็นก้อนเลย ใส่ด้วยไส้กรอกหนังกรอบแล้วก็ตามด้วยหมูยอจุกๆจะล้นครกแล้วจะเธอจ๋าผักชีใบเลื่อยต้องมาค่ะเธอดูพอน้ำเราเยอะนะมันจะเคลือบไปที่เส้นเนี่ยน่ากินที่สุดเลยเธอ ถ้าชอบกดหัวใจกดเม้นกด save ไปเลยนะ บอกได้คำเดียวนะเธอจ๋าอร่อยเส้นเหนียวนุ่มหอมปลาร้าไส้กรอกกรอบๆ